เปรียบเทียบฟันใหม่กับฟันเก่า ก็จะสึก
โอ้โหเลย
ถ้าฟันไม่คมก็สะเทือนทั้งคันแล้วครับ รถนี้เด้งเลยแหละ สวัสดีครับ คนสร้างทางยินดีต้อนรับ สวัสดีกันตอนเช้าๆ 7 โมงกว่าๆครับ ก็จะเตรียมรถเตรียม อะไรไว้ วันนี้ก็ได้จะเตรียมฟัน จะได้เปลี่ยนฟันรถกัดครับ ก็จะได้เติมน้ำมัน เติมเชื้อเพลิงไว้แล้วก็ตอกฟันใส่ฟันใหม่เข้าไป เพื่อเตรียมงานกันต่อไปครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันใส่ฟันรถกัดครับ โอ้เสียงดังครับ จะได้ตอกฟันเก่าออกที่มันสึกเยอะๆ ลักษณะของฟันรถกัด นี่เป็นฟันใหม่ครับ เดี๋ยวไม่เห็นอันนี้ฟันใหม่ ลักษณะการตอก เอาเขียวเกามา มันจะกันเนี่ยเขียวเกาหน่อย อันนี้ลักษณะที่มันสึกแล้วก็ตอกออก ไปดูใกล้ๆครับ ตอกขึ้นอย่างนี้ครับ ตอกมันก็จะอยู่ครับล็อกเลย แล้วก็
เย็น
สถานที่แคบๆหน่อยแล้วก็ใช้ หมุนลงมาครับหมุนมาเรื่อยๆ ตอกออกตอกด้านบนออกมาครับ ดูกันใกล้ๆชัดๆ ใช้ ฟันใหม่เข้าไปสวม ตอกใส่ไม่ยากครับ แต่ว่าตอกออกจะแน่นหน่อย โดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การตรวจสุขภาพ ข้อควรระวังก็คือ ระวังโดนมือครับมันใกล้ๆออกแล้วก็ค่อยๆย้ำ เบาๆ
หน่อยนึง
หมุนไปเรื่อยๆครับ ฟันมันจะไม่ มันจะสลับกันครับ ลักษณะยังไงก็บอกไม่ถูก มันจะไม่เป็นแถวกันเลย มันจะสับระหว่างฟัน ก็จะเลือกออกครับ เลือกเอาฟันที่สึกออก ฟันซี่ไหนที่มันยังไม่สึกก็ เอาไว้ก่อน แต่ ไม่ได้เปลี่ยนทุกซี่ครับ ไม่ได้เปลี่ยนทุกอัน จะเลือกเอา ฟันใหม่ๆก็จะกลมดิกเลย จะไม่แหลมมาก จะทู่ๆหน่อยแต่หัวตรงนี้เราจะแข็ง
หลายรอบนะครับ หลายอยู่ รวยรวย
เปรียบเทียบฟันเก่ากับฟันใหม่
รวยรวย ที่หลัง อากาศ
แม่นเราแม่นเถอะ สาม
สี่ ไอ้พวงเลยของมาดิบ่เนี่ย
เปรียบเทียบฟันใหม่กับฟันเก่า ก็จะสึก
โอ้โหเลย
โอ้โห สถานที่คับแคบมาก
ว่างหมดเลยวะ
นั่นแหละ เวลาไม่ว่าเวลาว่าไปมือเดียว 3 มือเลย เวลา
ก็จะหมุนรอบอย่างนี้ไปเรื่อยครับ ดูว่าฟันไหนมันสึก ก็จะเอาออกไป จนกว่าจะครบหรือว่าแน่ใจแล้วว่าเราฟันที่สึกออกหมดแล้ว ฟันที่ทู่แล้วก็มันไม่มีประสิทธิภาพในการกัด พอโดนพื้นผิวถนนแข็งๆ ก็ไม่สามารถที่จะ กัดลงไปได้
อ่า
แต่ ถ้าฟันไม่คมก็สะเทือนทั้งคันแล้วครับ รถนี้เด้งเลยแหละ
ใหม่เลย หอนอะไร รวยรวยรวย
เอาอย่างนี้กัน เป็นไงหรอวะ
รถตักเด้อรถตักเด้อ ไอ้ยีดอกใส่เกลือสุกมัน ก็ใส่ลูกขวดให้ตกใส่ไว้ รวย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  อันนี้เด้ใส่นี่ รวยรวยรวย ร้อนเงินร้อนเงินตรงนี้ร้อนเงิน
แดดก็ร้อนเงินก็ร้อน ข้างนอกก็จัดเตรียมรถกันอยู่ เติมน้ำมันเติมเชื้อเพลิง
งานเข้าแล้ว
จัดเตรียมความพร้อม
ไปแล้วปวดแขน
ก็จะทำอย่างนี้ไปจนครบ นะครับจนรอบนึงแหละจนครบรอบ ทำนี้ไปเรื่อยจน คิดว่าครบแล้วล่ะ วันที่สึกก็ต่อให้หมด
เอาบอกเนี่ย
ก็สมควรแก่เวลาครับก็
เอ๊ะเนี่ย
จะได้
มันตัวนี้
เอาไว้
ยัง
มันสูง
ดูกันคลิปหน้าครับ เวลาก็หมดเวลา
<laughs>
ฝากติดตามคนสร้างทางด้วยครับสวัสดีครับ